พูดใหม่พูดใหม่ เริ่มต้นยังไงนะครับ การผูกแขน
ผูกแขนซ้าย ให้ขวัญเจ้ามา ผูกแขนขวา เอาขวัญเจ้าไว้ ไปทางใต้ ให้มีคนซอยเหลียช่วยเหลียน่ะ
ช่วยเหลือ
จ้า ให้มีคนช่วยเหลีย ไปทางเหนือ ให้มีคนซอยสาง สองขอบข้างกระเป๋าเจ้าด้วนแต่เงิน คันเจ้านอนอยู่บ้าน ให้มีแต่ความสุข คันเจ้าเดินนำทาง ให้พ่อทองคำแก้ว ให้มีแนวปกป้องตีนต่ำแต่ท้องแทง ให้พ่อของแพงแพงคาลานหมานขึ้นกว่าสุคนเด้อเห็นบ่
สาธุสาธุ
อายุวันนังสุขังพลังเด้อให้ตลอดปลอดภัยเห็นบ่ไปทางใดก็ให้กุ้มให้เหลี่ยมแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางเขาก็เว้าไป
สาธุสาธุ สาธุ
ไปทางใด ก็สร้างตกรถตกเดียหมู่เพิ่นเป็นหยังเขาก็บ่เป็นน้ำเพิ่น
อืม
น่ะมันดี
ปลอดภัยมีคนช่วยเหลือตลอด
มีคนซอยเหลือเฮา
อืม
เด้อ
ครับ